เต็มไปด้วยความนะครับชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นนะครับสิ่งต่างๆที่เราได้ช่วยกันบันดาลประทานพรนะครับให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับ มีความร่มเย็นในชีวิตนะครับสำเร็จตามที่มุ่งหวังทุกประการนะครับเดินทางกลับบ้านนะครับไปก็ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับไปพบกับครอบครัวนะครับของท่านนะครับอย่างมีความสุขนะครับขอบคุณมากนะครับที่เราได้มาพบกันวันนี้นะครับและเดี๋ยวคิดว่านะครับท่านต่างๆก็เดี๋ยวเขาอำนวยพรต่อนะครับครับขอบคุณมากครับครับพี่สมพรเชิญครับ
พวกเราสมาชิก ครอบครัวอาชีวศึกษาที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าพวกเราจะได้รับพรอันยิ่งใหญ่จากท่านเลขาธิการ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่าพลังของอาชีวะวันนี้นั้น เบ่งบานไปเกือบทุกที่ความรัก
ปีใหม่ไทย ถ้าท่านคิดหวังสิ่งใดให้สมหวังดังที่คิดนะครับคิดทำสิ่งใดให้สำเร็จดังใจหมาย คนที่มีเงินอยู่แล้วให้มียิ่งขึ้น คนที่ยังไม่มีแฟนขอให้มี คนที่รักกันแล้วเนี่ยขอให้รักกันยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณครับ
นะครับก็ขอให้พรของท่านเลขาธิการท่านรองเลขาธิการ ประสบความสำเร็จนะครับขอให้พรเหล่านั้น ไปสู่พวกท่านนะครับแล้วขอให้องค์กรเราเป็นองค์กรที่ สามารถก้าวหน้านะฮะเป็นที่พึ่งของกระทรวงศึกษาธิการและเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนได้ครับขอบคุณครับ
ความทุกข์ร้อนให้มัดลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้มาลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไป สงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ร่วมฉลองวันปีใหม่สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้นมอบความรักแก่ทุกคนโกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มันลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้มันลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สม ตั้งใจ คิดการใดให้รุ่งเรือง
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มัดลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจ
สายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดังตั้งใจ คิดการใดให้รุ่งเรือง
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มัดลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้มาลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ